กันต่อนะคะกับเคมีหมีสรุปและ พันธะไอออนิกนะคะเรื่องการละลายทีนี้การละลายของพันธะไอออนิกอะค่ะมันจะต้องมานั่งท่องกันก่อนว่า สารอะไรบ้างที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำเพราะว่าถ้าไม่งั้นนะคะมันจะงงมากๆเลยนะคะเอาอันแรกก่อนสารที่ละลายน้ำนะคะแน่นอนค่ะสารละลายน้ำเนี่ย แบบที่ไม่มีข้อยกเว้นเลยนะคะคืออะไรบ้างอันแรกเลยอะค่ะชึบๆมาเลยค่ะกลุ่มหนึ่งนะคะสารละลายน้ำเนี่ยก็คือหมู่หนึ่งเนี่ย ละลายน้ำดีแน่นอนโยนลงน้ำตุ้มปึ้งเกลือก็ละลายไปเลยนะจ๊ะ นั่นแหละค่ะคือสารละลายน้ำที่ละลายน้ำแน่ๆนะคะอันต่อมาที่เราจะพูดถึงอะค่ะก็คือการที่เขาประกอบร่างกันนะคะแอมโมเนียม นะคะแอมโมเนียมที่เราสูดดมเข้าไปฟึบฟึบฟึบเนี่ยค่ะหรือว่ายาดมเนี่ยที่เราได้กลิ่นตลอดนะคะตัวนั้นก็ละลายน้ำดีเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะเป็นไนเตรตอะค่ะไนเตรตเนี่ยเราจะพูดถึงในเคสของกรด นะคะก็คือกรดไนตริกนะอันนั้นนะเราก็จะเห็นภาพชัดกว่าเหมือนกันนะคะส่วนอันต่อมาค่ะจะเป็นในเคสของอะซิเตตอะซิเตตอะค่ะหรือว่ากรดที่เราถ้าเราเห็นบ่อยๆอะค่ะจะเป็นกรดอะซิติกหรือน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ จะเป็นตัวที่ละลายได้ดีมากๆนะคะอันต่อมาจะเป็นซัลเฟต นะคะซัลเฟตเนี่ยยกเว้น Pb Pb คือ lead ค่ะยกเว้น lead ซัลเฟตตัวเนี้ย จะไม่ละลายน้ำนะคะแต่ว่าถ้าในเคสของ ตัวอื่นๆนะคะก็จะละลายน้ำได้ดีพอสมควรเหมือนกันอันต่อมานะคะ Alkaline earth alkaline earth คือหมู่2นะคะหมู่2นี่จะละลายดีกับไอออน-1เยอะแล้วก็มีไอออน2บวกบางตัวเช่นแคลมันจะมีอยู่ keyword ที่ยกเว้นนะคะน้องน้องต้องท่องตัวยกเว้นด้วยนะ นะแต่ว่าเราก็อันต่อมานะคะก็จะเป็น C คลอรีนโบรมีนไอโอดีนนะคะยกเว้นที่จับกับ Ag บวกก็คือ silver นะคะ mercury นะคะ H2 อันนั้นจริงๆเวลาเราเขียนนะคะจะเป็น mercury H1 นะคะแล้วก็จะเป็น Pb 2บวกเนาะในเคสตรงนี้ HgPb เนาะค่ะอันนี้ต่อมาเนาะอันต่อมาเนี่ยนะคะจะเป็น สารประกอบ จำพวก เปอร์คลอเรตตัวนั้น ClO4 เราจะเรียกว่าเปอร์คลอเรตค่ะแล้วก็จะมีอันต่อมาจะเป็นตัวที่เป็น คลอเรตนะคะ แล้วก็จะมีอันอื่นๆเพิ่มเติมนะคะทีนี้เราต้องรู้ว่าตัวนี้เราละลายน้ำดี เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมานั่งเขียนสมการนะคะสมการที่เราพูดถึงนะคะจะเป็นสมการที่เราเรียกมันว่าสมการไอออนิกนะคะทีนี้เราจะมาดูสารตัวที่ไม่ละลายน้ำกันแน่นอนค่ะอันแรกเลยที่เราจะพูดให้ฟังเลยก็คือตัวที่เป็น อะไรดูไหมจ๊ะแน่นอนจ้ะตัวที่ไม่ละลายน้ำคือตัวที่ยกเว้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสารไม่ละลายน้ำตัวแรกเลยคือตัวที่ยกเว้นนั่นเองและก็ตัวยกเว้นตัวที่2เวลาเราทำไมพี่ทิพย์ลากนี้พี่ทิพย์ลากนี้เพราะว่ามันจะได้ดูง่ายขึ้นค่ะ นะคะ ครึ่งกันไปเลยว่าใคร ละลายดีใครละลายไม่ดีนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาจะใช้หมู่7นะคะ AgHgPb ทีนี้แล้วมันมีอะไรอีกตัว AgHgPb เองอะค่ะถ้า หรือว่า อันนี้นะคะ มันก็จะละลายน้ำไม่ค่อยได้นะคะแล้วนอกจากจะเป็น AgHgPb ตัวนั้นนะคะยังจะมี สารประกอบอีก 2-3 อย่างนะคะก็จะมีสารประกอบออกไซด์ซัลไฟด์และก็ไฮดรอกไซด์ ออกไซด์ นะคะ เขียนนิดหนึ่ง ออกไซด์ก็คือ O นะคะ2ลบค่ะ ยกเว้นหมู่1เหมือนเดิมนะ ว่า ออกไซด์นะคะ ก็คือถ้าอยู่โซนนั้นก็จะไม่เกี่ยวอะไรกับโซนนี้ค่ะออกไซด์นะคะซัลไฟด์ ซัลไฟด์ก็คือS นะคะซัลเฟอร์ นะ ขอโทษทีค่ะ เลย ไซด์นะคะซัลไฟด์ นะคะแล้วก็ไฮดรอกไซด์ นะคะ นะคะ ที่เขียนเป็นไล่ๆแบบนี้แล้วกันนะคะซึ่งถ้าในเคสของหมู่2อะค่ะ อันนี้น่าจะง่ายกว่าชึบ นะคะแต่ถ้าเป็นหมู่2มันมี keyword ของหมู่2ด้วยนะคะว่าโอเคงั้นถ้าในกรณีที่เป็นหมู่2แล้วอะค่ะ ชึบ แบ่งครึ่ง หมู่2มันยังมีตัวพิเศษอีกนะคะ alkaline ของหมู่2เองเนี่ยถ้าจับกับไอออนที่เป็น-1คือ ละลายน้ำถูกไหม แต่ถ้าในเคสของจับเป็น-2อะค่ะ alkaline earth หรือว่าหมู่2เนี่ยนะคะ-2กับ-3อะค่ะจะไม่ละลายน้ำค่ะ นะคะไอออนลบ นะเดี๋ยวก็จะมาลบให้ตรงนี้แล้วกันนะ นะคะหมู่2 -2และ-3ค่ะ ออน-3ตัวนี้จะไม่ละลายน้ำนะคะยกเว้นแมกนีเซียมซัลเฟตค่ะ เป็นตัวที่ละลายน้ำดี แมกนีเซียมซัลเฟต SO3 แล้วก็แน่นอนค่ะหมู่2นะคะแล้วก็จะมีที่เป็นออกไซด์ด้วย นะคะออกไซด์ตัวไหนที่ ออกไซด์ตัวไหนที่ละลายน้ำบ้างคือแคลเซียมออกไซด์สตรอนเซียมออกไซด์และแบเรียมออกไซด์ค่ะ CAS ควรพิมพ์แป๊บนะคะ อ่ะ ยกเว้นอันนี้เนาะแล้วก็ CaO เราไปใส่อันนี้เนาะในออกไซด์ นะคะ ยกเว้น นะคะยกเว้นหมู่หนึ่งแน่นอนอันนั้นชัวร์อยู่แล้วนะคะยกเว้นนะคะ CaO โทษทีค่ะ CaO สตรอนเซียม นะคะแล้วก็ BaO นะคะในเคสตรงนี้ อันนี้ นะคะไอออน-2 -3ที่พี่ทิพย์พูดถึงเนี่ยมันมีอะไรบ้างเช่นแคลเซียมคาร์บอเนตอะค่ะแคลเซียมคาร์บอเนตคือฟันของเรานะเนี่ยหินปูนที่อยู่ตรงฟันเนี่ยค่ะก็จะไม่ละลาย น้ำนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะในเคสของ ตรงนี้ไซตึ๊ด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 ซัลไฟไฮดรอกไซด์ครบแหละ นะทีนี้เราต้องรู้ตรงเนี้ยทำไม เราต้องรู้ตรงนี้ค่ะเพราะว่าเราจะเขียนสมการที่เราเรียกมันว่า สมการไอออนิกอะค่ะทีนี้ถ้ามันเป็นสมการไอออนิกนะ เราจะพูดถึงในเคสของ สมการของไอออนิกทีนี้สมการไอออนิกอะค่ะขึ้นกับพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะ ทำไมพี่ทิพย์พูดแบบนั้นเพราะว่าถ้ากรณีเอาง่ายๆอะค่ะเราต้องรู้ก่อน นะว่าสารตัวนี้ละลายน้ำหรือไม่ละลายน้ำนะอ่ะพี่จะขึ้นก่อนนะคะว่าสมการ โทษทีค่ะ สมการไอออนิกจะเขียนเฉพาะไอออนที่ไม่ละลายน้ำนะคะอ่ะเรื่องนี้สมการไอออนิกอันที่หนึ่งอะค่ะ อ่ะเราจะพูดถึงว่าเราต้องดูก่อนว่าโซนเนี้ยเขาเป็นสารแบบไหน สารเป็น ตัวละลายได้ไหมสารเป็นสารละลายได้หรือเปล่า หรือเปล่านะคะอันที่สองนะคะ ถ้าละลายแล้ว มันต้องมีสองตัวนะคะสารสองตัวเนี่ยละลายน้ำได้ไหมสปกสารประกอบ สารประกอบ โอ้ย ละลายได้ไหมต้องละลายได้ทั้งคู่นะคะละลายไม่ได้นี่ไม่ต้องมาคุยกันต่อแล้วหมดเรื่องหมดกันนะคะและพอเขาสลับไอออนนะคะ ผลนะคะ ผล คือ มี1ชนิด หรืออาจจะ2ชนิดก็ได้นะคะคือมีขั้นต่ำอะค่ะมีขั้นต่ำคือ1ชนิดนะคะมี1ชนิดหรือมากกว่าก็ได้นะคะหรือมากกว่าเนี่ย ไม่ละลายน้ำค่ะ แล้วอันที่3นะคะเราก็จะเขียนเฉพาะที่ตกตะกอนค่ะเขียนเฉพาะที่ไม่ละลาย เขียนเฉพาะผลที่ไม่ละลายนั่นเอง นะคะ อันนี้คือ3ข้อของการเขียนไอออนิกนะคะอันนี้คือพี่แบบพี่พยายามสรุปให้มันเป็นภาษาง่ายๆเฉยๆนะคะคืออาจจะไม่เป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าก็เขียนให้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะ ที่เช่นโอเคเราควรจะยกตัวอย่างเนาะว่าโอเคงั้นการเขียนสมการไอออนิก3แบบที่พี่ทิพย์พูดถึงอะค่ะมันควรจะเริ่มอย่างไร นะคะ อันแรกเลยอะค่ะสมมุติว่าเรามีนี่เลยแคลเซียม sorry นะคะแคลเซียม I2 ค่ะกับAg นะคะเป็น O3 ขอยืมมาเลยแล้วกันนะ <laughs> เอางี้เลยเหรอพี่ใช่เราจะได้เห็นค่ะอันนี้คือวิธีการเขียนสารประกอบนะคะว่าเอามาประกบกันแบบนี้แล้วมันก็ชึบอันนี้ Ag มันบวก1อะค่ะก็ลบๆนิดนึง อันนี้นะคะแล้วส่วนอันนี้เป็น I2 นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอะค่ะคือ2ตัวนี้ก็จะแยกเป็นตัวประกอบแบบเมื่อกี้นั่นแหละ ที่พี่ดึงกลับมานะคะอ่ะคุณก็จะเราก็จะมาเขียนผลผลิตกันผลผลิตที่เราได้อะค่ะจะเป็น AgI นะคะก็คือสลับหน้ากับสลับหลังกันนั่นเองนะคะ AgI บวกกับแคลเซียมค่ะ แคลเซียมไนเตรต แคลเซียมไนเตรตตัวนี้นะคะอย่าลืมนะคะตัวนี้มันอันนี้มันเป็น-1อันนี้เป็นบวก2เพราะฉะนั้นเราสลับไอออนการเขียนสมการการเขียนตัวที่เป็นสารประกอบอะค่ะจะมาถูกทดสอบตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้จะเป็นห้อย2เกือบร่วงนะคะ ทีนี้เราก็ค่อยมาเช็คค่ะ ว่าการเขียนอันนี้ค่ะพอเราเขียนสมการการละลายแล้ว นะคะเราก็มาเขียนเฉพาะผลที่ไม่ละลายผลที่ไม่ละลายของเราอะค่ะก็คือ Ag 1เพราะมันเข้ากับกฎข้อไหนข้อนี้จ้ะ ตึ๊ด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 เห็นไหม Ag และ I นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลากแค่เฉพาะตัวที่ไม่ละลาย มาเขียนต่อนะคะเดี๋ยวพี่จะได้ต่อตรงนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น AgI นะจ๊ะ ซึ่งเป็น solid ค่ะ นะคะเราก็จะกลายเป็นตัวที่เป็น เราก็มาเขียนนะคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงหรอโอเค Ag บวกนะจ๊ะบวกด้วย I ลบจ้า นะคะ อันนี้ต้องหน่วย ไม่ใช่หน่วยค่ะสถานะค่ะโทษทีสถานะเป็น aqueous นะคะแล้วตัวนี้ I ลบตัวนี้นะคะสถานะก็จะเป็น aqueous เหมือนกัน นะคะS ตรงนี้เลย นะคะแล้วก็กลายเป็น AGS นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตกตะกอนได้เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่ขอเขียนประจุนิดนึงเดี๋ยวหลุด นี่เป็นบวก นะคะอันนี้เป็นลบต้องมีประจุนะคะไม่มีประจุนี่ผิดนะ บอกไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะได้สมการไอออนิกหรือสมการการละลายเรียบร้อยค่ะทีนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็มาดูกันต่อค่ะว่า โอเค เนาะสมการการละลายนั่นเอง นะคะที่เราได้กันออกมานะ นะคะ เราก็จะได้เขียนออกมาได้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการเขียนสมการไอออนิก นะคะแล้วทีนี้ เราจะมีการเขียนค่านะคะจริงๆอ่ะถ้าไม่ละลายปุ๊บอะค่ะเราจะมีการเขียนที่เราเรียกว่าสมการตรงนี้ ใน chapter ที่ จริงๆมันก็พอมันไปด้านนี้ใช่ไหมมันก็ตกตะกอนตกไปตกมานั่นแหละค่ะ เราจะมีการเขียนเกี่ยวกับการสมดุลเรื่องเกี่ยวกับที่สมดุลด้วยนะคะมันจะเป็นสมดุล การละลาย นะคะแปลว่าตัวนี้มันไม่ละลายใช่ปะถ้าเราบังคับให้เขาต้องละลายคือเขาอยู่ฝั่งนี้ขออนุญาตนะคะ แล้วก็ได้ product เป็นแบบนี้มันจะเกิดเป็นอะไรมันจะเกิดเป็นสมดุลค่ะ ซึ่งเราจะเขียนค่าค่ะเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะพี่ทิพย์มันมีคนมันก็เข้าใจอ่ะได้นะคะว่ามันก็จะมีคนสงสัยเหมือนกันพี่ทิพย์มันแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าตัวไหนละลายแบบไม่ละลายขนาดนั้นน่ะ เราจะไปดูค่าที่เราเรียกว่าค่าคงที่การละลายค่ะหรือ KSP นะคะสารไหนที่มี KSP อะค่ะก็คือตัวของเขาจะไม่ละลายค่ะ นะคะค่า KSP ต่ำเนี่ยถ้ายิ่งอย่างเงี้ยแปลว่าคุณละลายออกมาได้ปะคุณจะติดแบบ จะได้ค่าเป็นน้อยน้อยแบบน้อยมากๆอะค่ะนะคะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเขียนนิดนึง ซึ่งมันจะเป็น10ยกกำลังลบ5ขึ้นไปเลยมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะคะ ซึ่งในเคสตรงนี้ค่ะเราก็จะเขียนค่า KSP กันของ สมการการละลายได้เป็นแบบนี้นะคะขออนุญาตใช้ แพทในการเขียน ตรงนี้ค่ะนี่คือค่า KSP ค่ะอ่ะจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ส่วน อันต่อไปอะค่ะที่ในหนังสืออะค่ะจะเป็นการสรุปว่าไอออนิกมีจุดเดือดนะคะ สูงนะคะจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่จะค่อนข้างสูงแล้วก็ การจัดเรียงของเขาอะค่ะสมบัติตรงนี้เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องแต่ว่าเขาแข็งกับต่อแล้วก็ภาวะปกติอะค่ะไม่นำไฟฟ้านะคะแต่นำไฟฟ้าได้ดีในสภาวะที่หลอมเหลวเป็นไอออนนะคะสามารถแยกออกจากกันได้ปุ๊บพอแยกออกจากกันได้ปุ๊บก็จะนำไฟฟ้าได้เลยนะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะจะเป็นการจบสรุปไลฟ์ของตัวที่เป็นพันธะไอออนิกและการละลายค่ะทีนี้อันต่อไปอะค่ะสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมีพูดถึงในเรื่องของสมการ โคเวเลนต์นะคะโอเคจบไลฟ์อันนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณนะคะ